เรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ ภาพทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงภาพไดอะแกรม หรือภาพแบบร่างโดยนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาพอเข้าใจนะจ๊ะ โดยยังไม่ได้ลงรายละเอียดแบบเจาะลึก และก็ยังไม่ได้ลงสัดส่วนที่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะจ๊ะ ขณะที่แองเจิลปุ๊กำลังใช้ทิพยจักษุ ตรวจตาทิพยสมบัติอยู่นั้น ก็ได้มีขบวนบริวารของแองเจิลปุ๊ชุดหนึ่ง เข้ามาแจ้งข่าวให้แองเจิลปุ๊ได้ทราบว่า ขณะนี้ ได้มีขบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตร ชุดหนึ่ง ได้นำเทวรถมาจอดรออยู่บริเวณหน้าซุ้มประตูทางเข้าวิมาน และจะขอเข้ามาพบแองเจิลปุ๊ เอ๊ะออกจากกายมนุษย์หยาบมาถึงวันนี้ได้กี่วันแล้วเนี่ย ได้กี่วันแล้วเนี่ย ห้าสิบ ได้ไหมจ๊ะห้าสิบวัน เอาใครจำได้มั้ง เมื่อแองเจิลปุ๊ได้ทราบว่าขณะนี้ได้มีขบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตรเดินทางเข้ามาพบ ก็ได้สั่งบริวารตนไปเชิญขบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตรเข้ามาภายในวิมานของตน อืม โอ้นี่เกือบเดือนแล้วเนาะ เมื่อขบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตรได้เข้ามาถึงโถงใหญ่ ในเขตโซนวิมานกลางแล้ว หัวหน้าชุดขบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตรก็ได้ลอยตัวขึ้นไปกล่าวต้อนรับแองเจิลปุ๊ พร้อมกับแจ้งให้แองเจิลปุ๊เข้าไปรายงานตัวต่อมหาสมณเทวบุตรที่วิมานของท่าน ซึ่งการรายงานตัวต่อมหาสมณเทวบุตรนั้น ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเขตวงบุญวิเศษ ที่เทพบุตรและเทพธิดาใหม่ที่อยู่ภายใต้เขตวงบุญวิเศษทุกองค์ต้องปฏิบัติ แล้วก็ศึกษา ไปล่วงหน้า เผื่อว่าเราไปตรงนั้นนะ อาจจะได้ทำทุก นี่เนาะ ที่ยิ่งโชคดีแล้วเนี่ยศึกษาตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ แต่จะถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ไม่ สา
ถ้าถือสาก็อดดู
กา
อืม เมื่อหัวหน้าชุดขบวนบริวารของมหาสมณะเทพบุตร กล่าวจบ แองเจิลปุ๊ก็ได้กล่าวขอบคุณ คือบุญในตัวจะสอน นะจ๊ะ และก็ได้พูดกับหัวหน้าชุดขบวนบริวารของมหาสมณะเทวบุตรว่า เดี๋ยว เราจะเดินทางตามไป เมื่อแองเจิลปุ๊ได้กล่าวจบหัวหน้าชุดขบวนบริวารของมหาสมณะเทวบุตรก็ได้กล่าวลา แล้วก็นำเหล่าขบวนบริวารทั้งหมดที่ตามมากลับไปยังวิมานของมหาสมณะเทวบุตร ซึ่งอยู่บริเวณศูนย์กลางของเขตวงบุญพิเศษ นี่จ้า ถ้าใครจะไปอยู่ตรงนี้ก็ต้องศึกษาไว้เนาะ แต่อย่าเพิ่งไปเนาะ หรือไง หืม หลังจากที่ขบวนบริวารมหาสมณเทวบุตรเดินทางกลับไปแล้ว แองเจิลปุ๊กก็ได้สั่งให้บริวารของตน ไปนำเอาอาภรณ์ทิพย์ชุดใหม่ที่จะสวมใส่ไปเข้าพบมหาสมณเทวบุตรมานำเสนอ เมื่อสิ้นคำสั่งเหล่าบริวารที่ดูแลในเรื่องเครื่องแต่งกาย ก็นำอาภรณ์ทิพย์หลากหลายรูปแบบมานำเสนอให้ผู้เป็นนายได้เลือกสวมใส่ในทันที ที่จริงวันนี้มีผลการปฏิบัติธรรมของกองพันสถาปนานะแต่เวลาไม่พอนะ ขณะที่ขบวนบริวาร ได้นำอาภรณ์ทิพย์หลากหลายรูปแบบมาให้แองเจิลปุได้เลือก แองเจิลปุก็จะลุกขึ้นยืน แล้วก็ตัดสินใจเลือกชุดที่ ตนเองคิดว่าดูดีและก็มีความเหมาะสม ที่จะสวมใส่ต่อการไปรายงานตัว กับมหาสมณะเทพบุตรในครั้งนี้ โอกาสผู้ที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ง่ายนะ ต้องสั่งสมบุญบารมีกันอย่าง สุดกำลังกันเลยแหละ ไม่ใช่ว่างๆขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ใช่นะ อืม ต้องสั่งสมบารมีมาตลอดชีวิตเลย นี่จ้ะ เบื้องเจนผู้ได้ตัดสินใจเลือกอภรณ์ชุดใหม่ได้แล้ว อภรณ์ทิพย์ชุดนั้นก็ จะลอยออกจากพาน ที่ขบวนบริวารเชิญมาแล้วก็ลอยมาสวมซ้อนทับสลับกับอภรณ์ทิพย์ชุดเก่าในทันที เมื่อแองเจิลปุ๊ได้สวมใส่อภรณ์ทิพย์ชุดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อภรณ์ทิพย์ชุดเก่าก็จะลอยกลับเข้าไปอยู่ในพานของอภรณ์ทิพย์ชุดใหม่ที่แองเจิลปุ๊ได้ เลือกเอาไว้แทน นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเราดูภาพสีสักนิดหนึ่ง ชุดที่จะไปเข้าเฝ้ามหาสมณะเทวบุตร นี่จ้ะ เราก็จะได้ทวน เมื่อแองเจิลปุ๊ได้สวมใส่พรทิพย์ชุดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้สั่งบริวารตน ให้ไปเตรียมเทวรถ เพื่อที่จะออกเดินทางไปยังวิมานมหาสมณะเทพบุตรในทันที เมื่อ แองเจิลปุ๊ได้เตรียมตัวเพื่อที่ออกเดินทางไปยังวิมานมหาสมณะ เทพบุตรเรียบร้อยแล้ว รัตนบัลลังก์หลัก กลางวิมานที่แองเจิลปุ๊นั่งอยู่ ก็ได้พาแองเจิลปุ๊ลอยเคลื่อนผ่านขบวนบริวารออกไป นี่บริวารเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ สองข้างทางเลยจ้ะ ไปที่บริเวณลานด้านหน้าของวิมานหลักชั้นบน ซึ่งขณะเดียวกันเทวรถที่จะพาแองเจิลปุ๊ไปยังวิมานของมหาสมณเทพบุตรก็ได้จอดรอแองเจิลปุ๊อยู่บริเวณลานด้านหน้าวิมานหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน เออ นี่เนาะ เมื่อ รัตนบัลลังก์หลักได้ลอยเคลื่อนเข้าไปใกล้รัตนบัลลังก์บนเทวรถ แองเจิลปุ๊ก็ได้ลอยตัวจากรัตนบัลลังก์หลัก เห็นไหมจ๊ะลอยตัวนี่ นี่นะ ไปนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์ที่อยู่บนเทวรถทันที จากนี้จึกมานี่ ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
พอเข้าใจไหมจ๊ะ
พอเข้าใจครับ
ที่จริงมีเทวรถ ของแองเจิลปุนะ มีไหม ที่เป็น สาม ดี ที่เป็น สาม ดี มีไหมจ๊ะ ที่เป็น สาม ดี มีเนี่ยครูไม่ใหญ่ดูแล้วแต่ก็ส่งมาแล้วเรียงแต่ภาพไม่เอา สวยดีเหมือนกันแต่มันยังไม่สมบูรณ์น่ะ คือเห็นแต่ตัวเทวรถกับบริวารแต่ว่า ไม่เห็นเจ้าของ เห็นเจ้าของเทวรถแต่ไกลๆต้องดูใกล้ๆหลังจากที่แองเจิลปุลอยตัวไปนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์บนเทวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เทวรถก็เคลื่อนออกจากโซนวิมานกลาง จนไปถึงบริเวณปากทางเข้าซุ้มประตูใหญ่ของวิมาน ซึ่งถือเป็นซุ้มประตูทางเข้าหลักของวิมานหลังนี้ อืม วิมานนี่จะ ซุ้มประตูที่จะสวยมากเลยเดียวนะจ๊ะ เมื่อเทวรถของเอ็งเจนปุได้เคลื่อนมาถึงบริเวณ บริเวณทางเข้าซุ้มประตูใหญ่ของวิมานแล้ว ขบวนเทวรถของชุดบริวารของมหาสมณเทวบุตร ที่จอดเทียบรออยู่บริเวณหน้าซุ้มประตูทางเข้า ก็ได้นำทาง พาเทวรถของเอ็งเจนปุยังเอ็งเจนปุไปยังวิมานของมหาสมณเทวบุตรในทันที
อ๋อ
ไปเหมือนอากาศยานเลยเนี่ย
ครับ
เออ นี่เนาะ
อ๋อ
ซึ่งลักษณะของเส้นทางที่ใช้สัญจรบนสวรรค์ชั้นดุสิตนั้น
นี่
จะใช้พื้นที่ว่างซึ่งอยู่ระหว่างวิมานแต่ละหลังเป็นทางสัญจรของเทวรถ
อ๋อ
อืมเขาจะไม่บิน ไม่ลอยไม่แล่นไปข้ามวิมานของใครนะ ถือเป็นการให้เกียรติ
อ๋อ
อย่างที่จะผ่านวัดพระธรรมกายหรือ หรือมหาธรรมกายเจดีย์เขาจะไม่บินข้ามมา
ครับ
จะต้องอ้อมวนสักสามรอบแล้วค่อยไป
อ๋อใช่
ใช่ เอาบางลำทำอย่างนั้นนะ
ใช่
ไม่ใช่บินผ่ากลางมาเลย
ครับผม
แปลว่าไม่เคยไปดุสิตบุรี
ใช่
เออ ถ้าเคยไปแล้วก็จะรู้
ครับ
นี่เนาะ ถึงจะอ้อม ถ้าเคยเราต้องศึกษาให้ดีเนี่ยต้อง ระวังนี้นะ ให้ดีนะอย่าไปผิดที่ผิดทางนะ แล้วก็ หลังจากที่ขบวนเทวรถของชุดบริวารมหาสมณเทวบุตรได้เคลื่อน นำทางพาเทวรถแองเจมปุออกเดินทางไปได้สักพักใหญ่ๆคือค่อยๆลอยมาเคลื่อนมา แวบถึงเลยก็ได้แต่ค่อยๆเพื่อจะได้ดูสองข้างทางไปด้วย ขบวนเทวรถทั้งหมดก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทาง นั่นคือบริเวณจุดศูนย์กลางของเขตวงบุญพิเศษ นี่ซุ้มนะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตั้งของวิมานของมหาสมณเทวบุตร แต่ว่าต้องตกลงกันซะก่อนว่า วิมานของมหาสมณเทวบุตรเราจะไม่ลงรายละเอียด เอาแค่ซุ้มประตูพอ กับเรื่องราวแค่เข้าไปแล้วก็ออกมา อย่างนี้นะ <laughs> เมื่อขบวนเทวรถทั้งหมด มาถึงบริเวณหน้าซุ้มประตูใหญ่ ทางเข้าวิมานมหาสมณเทวบุตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าชุดขบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตร ก็ได้เข้าไปแจ้งให้หัวหน้าชุดบริวารที่คอยดูแลซุ้มประตู นายทวาร ทางเข้าวิมานมหาสมณเทวบุตรได้ทราบว่า ขณะนี้เนี่ย เป็นขบวนเทวรถของท่านเทพธิดาองค์ใหม่ ที่มาถึงแล้ว และจะขอนำท่านเทพนารีองค์นี้ เข้าไปกราบรายงานตัวต่อมหาสมณเทวบุตรภายในเขตวิมาน
โอ
โอ้้ นี่นี่ นี่เนาะ อืม
ว้าวโอ้โห
เมื่อหัวหน้าชุดบริวารที่คอยดูแลซุ้มประตูทางเข้าวิมานรับทราบ ก็จะเปิดทางให้เทวรถของแองเจิลปุ๊เข้าไปภายในเขตวิมานได้
อ๋อ
ถ้าเขายืนขวางก็เข้าไม่ได้
โอ้
นี่จ้ะ หัวหน้าชุดกระบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตรก็ได้นำแองเจิลปุ๊เข้าไปกราบรายงานตัวต่อมหาสมณเทวบุตร
อ้าว
ที่โซนวิมานต้อนรับในทันที
อ่า
ที่โซนวิมานต้อนรับ
อ๋อ
เห็นไหมจ๊ะ โดย นำแองเจิลปุ๊ไปถึงโซนวิมานต้อนรับ
ครับ
แล้วแองเจิลปุ๊ นี่เราจะไม่ลงรายละเอียดเลยจ้ะ ก็ได้ลอยตัวเข้าไปภายในวิมานย่อย
อืม
ซึ่งอยู่ภายในโซนต้อนรับ
ว้าว
โดยให้เหล่าบริวารทั้งหมดของตนรออยู่บนเทวรถ
อืม
เออบุญในตัวจะสอนว่าอะไรเหมาะอะไรควร ควรทำแค่ไหนอย่างไร เมื่อแองเจิลปุ๊ ได้เข้ามาภายในตัววิมานต้อนรับแล้ว ซึ่งมันจะมี จะมีวิมานย่อยเยอะแยะนี่นะจ๊ะ สมาชิกใหม่เทพบุตรเทพธิดาใหม่เนี่ย ไม่ใช่ว่า บางท่านก็ไปซ้ำซ้ำวิมานย่อยกันเทวกามหาสมณเทวบุตร บางท่านต้องไปอีกต่างหากก็แล้วแต่เขาจะจัดว่าเหมาะสมกันยังไง
เออ
เอออีกเยอะแยะนี่นะ
โอ้
เมื่อแองเจิลปุ๊ได้เข้ามาภายในตัววิมานต้อนรับแล้ว แองเจิลปุ๊ก็ได้ลอยตัวไปนั่งในท่าเทพธิดา รู้จักท่าเทพธิดาไหม
รู้จัก
เอออยู่บริเวณด้านหน้ารัตนบัลลังก์กลางวิมานย่อย นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
หลังจากนั้นแองเจิลปุ๊ก็ได้เริ่มนึกทบทวนบุญบารมีที่ตนเองได้สั่งสมมาเมื่อสมัยตอนที่ยังเป็นมนุษย์
เออ
จนมองเห็นองค์พระธรรมกายที่ชัดใสสว่างอยู่กลางกาย
อ๋อ
โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เมื่อแองเจิลปุ๊รู้สึกว่า ใจของตนเองมีความบริสุทธิ์เพียงพอแล้ว
ครับ
มีความพร้อมแล้ว
ครับ
ก็จะน้อมใจนึกถึงมหาสมณเทวบุตรที่กลางกาย
อ๋อ
และใช้ทิพยจักษุมองทะลุผ่านไปยังโซนวิมานกลาง
ว้าว
ซึ่งเป็นโซนวิมานที่มหาสมณเทวบุตรได้นั่งนั่ง ท่านได้นั่งทำวิชาอยู่กับทีมงานของท่านในขณะนี้
โอสาธุ
คืออยู่วิมานย่อยแต่มองก็ไปเห็นอย่างนั้น
โอ้
ซึ่งท่านก็ทราบ เมื่อแองเจิลปุ๊มองเห็นมหาสมณเทวบุตรด้วยทิพยจักษุของตนเองแล้ว
อืม
แองเจิลปุ๊ก็ได้กราบทูลท่านในใจ
อืม
เกี่ยวกับการกลับมายังดุสิตบุรีในครั้งนี้ของตนเอง
ครับ โอ
เออ
้
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ไง
โอ้
เมื่อ มหาสมณเทวบุตรท่านรับทราบแล้ว
ครับ
แองเจิลปุ๊ก็ทราบ
อ่ะ
ก็ก้มลงกราบตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
นี่นะจ๊ะ
ครับ
กราบมหาสมณเทวบุตรซึ่งท่านกำลังนั่งทำวิชาอยู่
ครับ
ด้วยความรู้สึกที่ปีติเบิกบานใจยิ่งนัก
โอ้
โอ้ ว่าความปรารถนาตนสมัยเป็นมนุษย์สมหวัง
สา
โอ้แล้วมันมหัศจรรย์ใจว่า โอ้คนอย่างเรามาเข้าเฝ้าได้จริงๆด้วย
สา
โอ้ ในวิมานนี้นะ ดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ
เมื่อแจงเจนผู้ได้เข้ากราบรายงานตัวต่อมหาสมณเทวบุตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ลอยตัวกลับเข้ามาบนเทวรถ
ครับ
เราตัดตอนมาเลยนะ
ครับ
เพราะนั่งตอนนั้นกำลังปลื้มก็ปลื้ม เสร็จปลื้มเสร็จแล้วนะเข้ามา
ครับผม ครับ
จากนั้นหัวหน้าชุดบริวารของมหาสมณเทวบุตรก็ได้นำแองเจิลปุเดินทางกลับเลย
อ๋อ
ออกมาทางบริเวณซุ้มประตูทางเข้าวิมานของมหาสมณเทวบุตร
โอ้
นี่
ครับ
มาทางไหนไปทางนั้น
อ่า
เออนี่นะ เอา
ครับ
กลับไปกราบท่านจบแล้วนะ
ครับ
หลังจากนั้นขบวนเทวรถของบริวารมหาสมณเทวบุตรและเทวรถของแองเจิลปุก็ได้เคลื่อนกลับ อืมไปยังวิมานตนโดยผ่านทางเดิม
อ่า
เออนี่นะ
เออ
นี่ เพราะตรงนั้นมีรายละเอียดเยอะ
ครับ
เอาไว้สำหรับผู้ที่เขาทำวิชาได้
ครับ
อืมไปศึกษาเรียนรู้กัน
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
เมื่อหัวหน้าชุดขบวนบริวารของมหาสมณเทวบุตรได้นำเทวรถของเองเจนปุเคลื่อนมาถึงซุ้มประตูใหญ่ทางเข้าวิมานของเธอแล้ว
ครับ
ของเองเจนปุแล้ว หัวหน้าชุดบริวารของมหาสมณเทวบุตรก็ได้กล่าวลา
อืม
และขอตัวกลับไปยังวิมานของมหาสมณเทวบุตร
อ๋อ
อ่าเสร็จภารกิจแล้วนี่ไง
ครับผม
เมื่อ เทวรถของเองเจนปุมาถึงบริเวณหน้าซุ้มประตูใหญ่ทางเข้าวิมานของตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่นะจ๊ะ เอาต่ออีกไหมล่ะ
ต่อครับ
เอาต่ออ่าต่อก็ต่อ
ครับ
ก็ได้เคลื่อนผ่านปากทางเข้าซุ้มประตูใหญ่ของวิมาน พอผ่านเข้ามาแล้วแองเจนปุก็สั่งให้หัวหน้าชุดบริวารที่คอยดูแลเทวรถ นำเทวรถลอยขึ้นเหนือพื้นที่ของเขตวิมาน
โอ้
พื้นที่ใหญ่เลยอ่ะ
ครับผม
เพื่อที่แองเจนปุจะได้มองเห็นภาพรวมทั้งหมดของวิมานตนเอง
ว้า
โอ้ นี่ นี่นะถ้าทำเป็น สามดี เนี่ยโอ้ยสวยๆ เห็นไหมจ๊ะ หันหัวแล้วหันหัวแล้ว หันหัวนะ เมื่อเทวรถค่อยๆลอยขึ้นจนเองจะพูดสามารถมองเห็นภาพรวมทั้งหมดของเขตวิมาน ภาพรวมแล้วนะจ๊ะ แองเจนปุ๊ก็สั่งให้หัวหน้าบริวารที่คอยดูแลเทวรถ นำเทวรถเลี้ยวออกไปทางด้านถนนย่อยด้านซ้ายมือ เพื่อจะหมุนขวาเวียนขวา นี่นะตรวจตาทิพยสมบัติทั้งหมดเลย ซึ่งถนนย่อยที่อยู่รอบๆเขตวิมานนั้น จะเป็นเส้นทางแยกเดี๋ยวนะ มีเฉพาะ ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวจ้ะ
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one. The only one channel.
ซึ่งถนนย่อยที่อยู่รอบๆเขตวิมานนั้น จะเป็นเส้นทางที่แยกตัวออกจากแนวกลางของตัวถนนใหญ่ แต่ว่าเชื่อมถึงกันหมด เพราะตัวถนนจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งตามพื้นที่ของขอบเขตตัววิมาน นอกจากนั้นยังเป็นเส้นทางที่สามารถพาเจ้าของวิมานชมพื้นที่ ส่วนต่างๆภายในเขตวิมานทั้งหมดได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสวนเป็นสระเป็นประติมากรรมรวมถึงตัววิมานย่อย ที่กระจัดกระจายอยู่โดยรอบของขอบเขตวิมาน จะลืมนะจ๊ะว่าเราไม่ได้ลงรายละเอียดและสัดส่วน ยังไม่ถูกต้องแต่ว่าเอาพอเข้าใจ พอเป็นไอเดียนะจ๊ะ ว่าเทวรถ ได้ลอยเครื่องไปตามเส้นทางถนนย่อยแล้ว แองเจิลปุก็รู้สึกปีติเบิกบานใจยิ่งนัก ที่ได้ชื่นชมกับความงดงามของสถานที่ต่างๆภายในวิมานตนเอง ไม่ว่าจะเป็นตัววิมานหลักหรือตัววิมานย่อยที่กระจายอยู่ตามโซนต่างๆได้เป็นตัววิมานย่อย เหมือนวิมานในสวนน่ะ นึกออกไหมจ๊ะ แต่ใหญ่กว่าในเมืองมนุษย์มากนะ สวนและสระที่มีรูปแบบที่สวยงามอลังการแตกต่างกันออกไป รวมถึงประติมากรรมที่มีรูปแบบที่หลากหลายไม่ว่าจะตั้งอยู่บนบก หรืออยู่ในน้ำ นั่นนะจ๊ะ อ่านี่นั่นนั่นวิมานย่อยเนาะ สำหรับการนั่งเทวรถ เพื่อชื่นชมสถานที่ต่างๆภายในวิมานของแองเจนปุในครั้งนี้ แต่เป็นความตั้งใจดั้งเดิมของแองเจนปุ ที่เธออยากเห็นภาพรวมทั้งหมดของวิมานด้วยตาของตัวเอง แองเจนปุได้มีโอกาสชื่นชมเทพยสมบัติภายในวิมานด้วยตาตัวเองแล้วก็จะยิ่งทำให้ เธอเกิดความรู้สึกปลื้มปิติในบุญที่ตัวเองสั่งสมมาแบบทับทวี นี่จ้ะ ก็จะวนหมุนเนี่ยวน หมุนขวาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนึกออกไหมจ๊ะ หมุนขวาอย่างงี้นะ ดูโดยรอบเลย หลังจากที่ เทวรถของแองเจนปุ ได้เคลื่อนเวียนขวาไปตามเส้นทางถนนย่อยจนครบสามรอบ เทวรถของแองเจนปุก็ได้ลอยเคลื่อนที่ไปยังโซนวิมานกลาง นี่ตามลูกศรนั่นนะจ๊ะ และลอยตัวสู่วิมานหลักชั้นบนสุด นะตามลูกศรชี้นั่นนะจ๊ะ ลอยกันไปแล้ว เมื่อเทวรถลอยตัวกันไปถึงวิมานหลัก ชั้นบนสุดแล้ว เทวรถก็ได้จอดเทียบท่าอยู่บริเวณลานด้านหน้าของวิมานหลัก หลังจากที่เทวรถจอดสนิทแล้ว รัตนบัลลังก์บนเทวรถก็ได้เคลื่อนพาแองเจนปุกลับไปนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์หลักกลางวิมาน แทบไม่ต้องเดินกันเลย แต่ลอยไปลอยมา เออนี่นะ นี่ก็ เป็นภาพของแองเจนปุลอยตัวกลับจากเทวรถไปที่รัตนบัลลังก์หลักกลางวิมานแล้ว นี่ อยู่ท่ามกลางบริวาร นี่ ถึงแม้แองเจนปุจะกลับมานั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์หลัก กลางวิมานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมกับสถานที่ต่างๆ ที่เกิดขึ้นด้วยผลบุญ ที่ตัวเองได้สั่งสมมาเมื่อสมัยตอนที่ตนเองได้เกิดมาเป็นมนุษย์ กลับยังไม่จางหายออกไปจากใจ กับการได้เข้าเฝ้ามหาสมณเทวบุตร เป็นความปลื้มสุดๆเลย ภาพเหล่านี้ก็อยู่ในใจของเธอ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แองเจนปุเริ่มเข้าที่ทำสมาธิ นึกนี่แล้วก็ทบทวนบุญต่างๆที่ตนเองเคยสั่งสมมาตลอดทั้งชีวิต อีกครั้งหนึ่ง นอนสมัยที่ตัวเป็นมนุษย์ ยิ่งนึกทบทวนบุญที่ตัวเองทำมามากเท่าไหร่ ความปลื้มปิติก็ยิ่งทับทวีมากขึ้นเท่านั้น แม้กระทั่งเวลานี้เวลานี้ณเวลานี้ แองเจนปุก็ยังคงนั่งทบทวนบุญที่ตัวเองทำมาอยู่ตลอดเวลา
สาธุ
ทำให้ทั้งกายและใจของเธอแช่อิ่มอยู่กับความสุขและความปลื้มปีติใจมาก นี่นะจ๊ะ
เอา
โอ้เรื่องราวของเธอนี่ มาสว่างแล้วก็กลับอย่างสว่าง มาสว่างไปสว่าง แต่บางคนมาสว่างไปมืด บางคนมามืดไปสว่าง บางคนมามืดไปมืด โอ้ เราจะมาแบบไหนกัน มาแล้วไปแบบไหน
สว่างไปสว่าง
เออเนาะ มาจากเทวโลกแล้วกลับสู่เทวโลก บางคนมาจากเทวโลก จะกลับไปอบายอย่างเงี้ยนี่ก็เรียกมาสว่างแล้วไปมืด ถ้าจากอบายแล้วก็พอเป็นมนุษย์ไม่ประมาทการดำเนินชีวิตสั่งสมบุญไปสู่เทวโลกก็อย่างนี้ก็เรียกว่ามามืดแล้วไปสว่าง แต่บางพวกเนี่ยไปอยู่ใน อบายมาตั้งนานแล้ว พอในเมืองมนุษย์ลืม นึกไม่ออก กลับดำเนินชีวิตผิดพลาด เช่นดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเป็นต้น พอตายแล้วก็ กลับไปมืดอีก เขาเรียกว่ามามืดไปมืด นี่นะจ๊ะ แต่นั้นใครอยากจะมีความสุขอมตะทิพย์แบบเองเกนปุ๊ ก็ต้องหมั่นเคร่งสร้างบารมีให้ได้เหมือนตอนที่เองยังปุ๊ยังมีชีวิตอยู่ โดยสั่งสมบุญทุกบุญไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว และที่สำคัญเนี่ย ต้องคอยหมั่นตามนึกทบทวนบุญทุกบุญที่เราเคยทำมา และบุญอะไรที่ครูวิใหญ่ชวนทำเนี่ยให้รีบทำทันที อย่าคิดดูก่อน ให้คิดทำก่อน เมื่อเวลาของเรามาถึง เวลาไหน เวลาที่เราจะเดินทางออกจากกายมนุษย์หยาบไป เราก็จะได้มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความสุขและความปลื้มปีติเบิกบาน เชกเช่นแองเจนปุ หรือกัลยาณมิตรเพียงนิลศิริเกษม ที่เธอกำลังได้รับความสุขและความปลื้มปิติอยู่ในขณะนี้ นี่แหละจ้ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาท พึงดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท สั่งสมบุญบารมีไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะจ๊ะ